สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง เอฟซี
คร
สวัสัดี
บอ่ะสวัสดี
อ๋อครับ
คุณพ่อ
ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม
ผม
เป็นจะได้พ่อบางหันมันวะ
อ่ะงวดที่แล้วเนาะก็อ่าเข้าความไปหา อ่ะก็เดี๋ยวก่อนที่เราไปชมคลิปก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้ออ่าความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะเอากับโมโหว่ามันสิแม่นหรือแม่นสิตรงหรือบ่ตรง
อ่ะ อ่ะ
คือเป็นจำเลยจำหน่อยแต่
อืมไอ เอฟ ซี ก็ต้องเอาไปพิจารณาเบิ่งกับ เอฟ ซี ครับผมอืม
อืม
คืองวดที่ผ่านมา ฝันว่าจับกล้องแล้วย่างไปไปเห็นจอมปลวกสิไปทายเอาจอมปลวกขนาด
เออเออ
บัดนี้เลยไปเห็นแสงมันพุ่งออกมาจากจอมปลวก
อ่ะ
ก็เลยย่างเข้าไปว่ามันแสงออกมาจากไสก็สิย่างเข้าไปไปเบิ่งแสงนั่นนะครับเนาะ
อ่ะ
บัดนี้มันบ่มีแสงก็เลยถอยออกมาสองสามเก้า
อ่ะ
ก็เลยแสงนั้นเลยเกิดขึ้นอีก
เออ
เลยย่างเข้าไป อ่าย่างเข้าไป เอามือไปงุ่ม งุ่มมองแสงนั่น มันระเบิดตุ้มมาครับพี่ผม
อ่ะ
จอมปลวกกันเต็มหน้าเต็มตา
ครับผม
อืม ก็เลยว่าห่วย ต้องบ่แม่นตัวไหนตัวอื่น ต้องเป็นตัวที่เจ้าของว่าเนี่ยมันบ่ได้แปลยากเลยครับมือหานิ้วก็หายแล้วนะครับเนาะ
อ่ะ อ่ะ
จอมปลวก จอมกระเจ็ดปลวกกระแปด
อ่ะ โอ
ก็เลย้ฟันธงไปที่ ห้าเจ็ดแปด
อ่ะหอ
หอจอกอโอ้หอจอปอ
จอ อ่ะ หอจอปอ
อ่าหอจอปอ
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
ครับผมอืม
เขา
อ่าเขา
หาแปดเลย
ตรงๆคือห้าแปด
ปาดโทษ
แต่ว่าเจ้าของว่า ไปเน้นหาเจ็ดไหล
อ่ะ เอา
มีเท่าไหร่ยม
จอปอนี่ติ
เออจอปอนี่เออเออหอห้อหอจอ
โอ อ่ะ
ไปเน้นหอจอ
อ
กับอีซี่ผมื
ม
จอปอก็บ่เอา
อ่ะ
หอปอก็บ่เอา
เออ
ว่าบ่เอากับซิมลอตเตอรี่ใบหนึ่งหันละครับอีซี่ผม
อ๋อโทษ
ได้ไปปนนั่นละ
คนจ้าจางนี่เลย
อ่า
ปน
เจ๊
เออ
จางๆ
<laughs>
เอามาบาทนี้ครับมางวดนี้
เออ
ฝันตะตองวด
โอ้โทษ
หลังหวยออกปุ๊บยามมาแรงกับมานอน
เออ
อ่ะ
นอน พอนอนไปก็เอ่อบ่ฮู้ว่า ไปจังไหนมาจังไหน
เออ
กับทีมงานนี่ละเอ่อทั้งมาแห้งทั้ง
เออ
อืม
อาจารย์เรียนี่ละ
เออ
อ่ะ
ไปกินเขา
ฮะ
ไปกินเขา
โอ้โทษ
กะเด็กน้อยเด็กนุ่มก็มาใส่บุบ่ฮู้เต็มร้านอยู่
โอ้
ร้านที่เขาเคยไปกิน
อ่ะ
อยู่เลยบ้านแม่เสมอมานะ
โอ
อืม
อ่าไปร้าน้นั้นครับไปนั่งกินเขา กินไปกินมาละบาดนี้ ก็เลยเอิ้นเขาเจ้ามาเก็บเงิน
โอ
อ่า
้
อ่าที่ไปที่มาเนาะครับเนาะ
กินจนอิ่มแล้วแม่นบ่
กินจนอิ่มแล้ว
ปาดโทษ
พากันกินยุ่มย่ำยุ่มย่ำย่ำเด็กน้อยเอาข้าวต้มขนมเอาเบิดแล้ว
เออ เออ
ลูกคนแล้วเขาเจ้ามาเก็บเงิน
โอ้
มีหลายบันไดว่าท่านว่า
เออ
มีอันนี้อันนี้อันนี้ก็ไล่ไปหลายอันหลายอย่าง
กับเขาดีเต้
อ่า
อ่ากับเขานี่ไล่ไปหลายอันหลายอย่าง ที่แรกเพิ่น เพิ่นก็ว่าอันร้อยแปดสิบบาทว่าซั่นเฮ้ย
โอ้โอ้โท
กับเขาหลายๆคือสิถูกแท้ว่าซั่นว่า
เออ
โอ
เออ
้
มันบ่แม่นหรอกร้อยแปดสิบบาทว่าซั่นว่าแม่นว่าซั่นว่า
อืม
เออ
เออมันได้ก็หันบ่แม่นบ่พ่อเจ้าสิขาดทุนเด้บ่แม่นว่าซั่นพ่อใหญ่นั่นล่ะ
อ่ะ
อ่าพ่อใหญ่เจ้าของร้านนั่นล่ะ
ยืนยันว่าแมนอย่างเดียว
เออยืนยันว่าแม่นอย่างเดียว
ถูกแล้ว
เราก็บ่ได้ว่าถูกแล้วเราก็ว่าแม่นเออแม่นเออ้
โอ เอาคิดถูกเนาะ
บัดนี้ เออแล้วเราว่าคิดถูกอยู่
ตัวร้อยแปดสิบบาทคิด
เออ
เออ
ถูกตัว
เราว่าคิดถูกแล้วล่ะว่าซั่นว่า
เออ
บ่ขาดทุนดอกว่าซั่นเราว่าจังซี่อืมก็เลยจักไปไสบัดนี้ก็เลยมาตื่นตื่นขึ้นโอ้บ่แม่นเจ้าของก็บ่สนใจดอก
เออ เออ เออ
คำบอกของเพิ่นก็เลยว่าโอ้ร้อยแปดสิบบาทนึงจ่ายก็จ่ายว่าซั่นว่า
เออ
โอ้โห
จกเงินสิจ่ายก่อน
อ่า
บ่ทันได้จ่ายเงินน่ะตื่นก่อน
ไม่ฝันอ่ะ
โอ
ในฝัน
อื้ มไปกินนี่อย่างได้ความฝันอ่ะ
บาทเนี่ย เออก็เลยมาคิดว่าโอ้บ่แม่นดอกที่ขึ้นแหลก
อ่ะ
มันลอยฝันจังซั่นมันบ่ว่าเจ้าของก็บ่สนใจไหนในคืนแรกนะ
อ่าอ่า
พอเมื่อคืนนี้
เออ
วาดนี่ฝันว่าเฒ่าแก่เก่าเอื้อนไปขับรถ
โอ้โห
เออ
ตอนนั้นขับรถอยู่ในกรุงเทพ
เออเออ
โอ้
บริษัทหนึ่งนะครับเนาะเป็นรถรถพ่วง
อืม
เพิ่นละเอื้อนไปขับรถเพิ่นละว่าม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 าซอยแนวท่านว่าเอาสิเอารถคันนี้ละให้ท่านว่า ไปเบิ้งละเป็นรถเทรลเลอร์
อื
คล้ายๆรถปูนรถถักรถน้ำมันคล้ายๆรถปูนรถน้ำมันนี่แหละครับวิธีรถเทรลเลอร์ไอ้เฮ็ดบรรทุกน้ำมันนี่แหละ
ม
เออเออ
อืม
นั่นรถเจ้าคันนั้นว่าท่านว่าซี่ให้ไปเบิ้งแล้วรถจมลงไปขี้ตมครึ่งนึงหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมาเกาแท้ได้สิไปขับได้ว่าท่านว่า เออ
นั่นรถเจ้าเจ๊
เออขับได้ว่าท่านว่า ไปไปสิเอาคืนให้ว่าท่าน เพิ่นก็เจ้าก็มาติดเครื่องขึ้นติดเครื่องอีกขั้นหนึ่งถอยขึ้นไปไปจอดไว้ ขั้นของเจ้าของอัน เจ้าของขึ้นไปติดเครื่อง โยกขึ้นมา
อ่ะ
เอาขึ้นมาแล้วมา จอดอยู่ตรงหน้ากันอีกให้ว่าเลี่ยงกันไว้ได้ไป
เออ
พื้นกับบ่มี แล่นไปมันถีบ่ห่างบ่ว่ามันท่วมห้อนที่บ่ขึ้นบ่ว่าท่านว่า
เออในฝันอ่ะ
เออในฝันน่ะ บาดนี้ก็เลยเออเพิ่นละว่า ไปแก้ไม่เด้อว่าท่านเอาแก้ไม่ยังไงรถมันมีแท่งปูนอยู่ซั่นดอกมีแท่งมีอันกลมๆอยู่มันสิแก้ได้ยังไงคือไข่ไข่มดแดงนี่นะ
เออ
อ่ะ
เออเออ
อืม
กดตรงๆเตะ
เออเป็นตรงๆตรงๆเป็นอบลมอ่ะนะ
อ่าอ่า
อ่า มันแก้บ่ได้แก้บ่ได้ก็ไปถอดออกว่าซั่นว่า
โอ
อืม้ นั่นนั่นทางว่าซั่นว่านี่ละแยกนี่ละเขาไปเป็นทางลูกลังเด้
มา
เอาไปแก้ไม่นี่ สิให้จังใดว่าซั่นว่าเพิ่นให้เที่ยวละเท่าใดซั่นว่ามื้อนึงมาแล่นได้จักเที่ยวมันก็บ่ไกล แล่นได้มื้อละเที่ยว
อืม
เออ
อืม เที่ยวนึงหลายปานใดว่าซั่นว่า เที่ยวนึงร้อยแปดสิบบาท
เออ
ว่าซั่น
โอ้โถ
เออ
ตรงกับเด็ก
ว่ามันเออฝันสองคืนติดกันนี่คือมันเลขตัวเดียวกัน
เออ
อืม
ร้อยแปดสิบบาทก็เลยมาคิดว่าร้อยแปดสิบบาทเจ้าของที่มีเงินเก็บบ่ว่าซั่นว่า
เออ
อ่า ถ้ากินนี่ก็กินแปดสิบบาทเก็บก็ต้องเก็บร้อยหนึ่งว่าซั่นว่า
เออ
อ
อืม
ไม่ฝันอ่ะ
ืม
เออคือให้หน่อยแท้หัวหน้าว่าซั่นว่าเฮ้ยมันถึกแล้วซ้ำนั่นละว่าซั่นว่าเออผู้นี้ว่านี่นี่
โอ้โห
เออ
อ่า
อืม ถึกแล้วซ้ำนี่ละว่าซั่นว่าอืมเอ้าถึกอีหลีบ่ล่ะถึกว่าซั่นว่าแล้วข่อยสิไปนอนแทนว่าเอ้าก็เอารถไปจอดไว้ก็มานอนบ้านตัวว่าซั่นว่านี่บ้านบ้านเขาเจ้าเฮ็ดอันบ้านให้คนงานอยู่นะ
เออเออ
เอารถจอดไว้พุ่นขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาว่าซั่นว่าโอ้ยค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างมันสิบ่
อืม
แพงบัดทั่วบ่ให้ไหนมันสิเหลือเงินนั่นว่า บ่แพงดอกแปดสิบบาทนึงว่าซั่น
โอ
เออ
เออ้ หมดพอดีซะดอกเงินร้อยแปดสิบ
เออ เออเหลือซ่าหนึ่ง
เออเหลือร้อยนึงตัวเ
โอ้
สิ
ออแปดสิบบาท
โอ
เออ้ กับวันนี้เงินร้อยแปดสิบบ่ล่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาแปดสิบบาทมันก็เหลือร้อยนึงเจ้าของกินยี่สิบบาทเออกินแปดสิบบาทมันก็สี่ร้อยเศร้า
อ่า อ่า อ่าเหลือซ่าตัว
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าแปดสิบบาทนึง
โอ
อืม้
เอาง่ายๆว่า
ค่าเที่ยวหันเพิ่นให้เที่ยวละร้อยแปดสิบ
อ่า
สามรอบนี่วนอยู่น้ำเลขตัวเดียวเลย
อ่า อ่า
หนึ่งแปดศูนย์
เออ
บาทโทษ
เพราะว่าไปถามเพิ่นคือว่าคือให้หน่อยแท้ให้ซ้ำนั่นน่ะมันถึกแล้ว
เออ
เออ
เพิ่นว่าจังซี่ร้อยแปดสิบบาท
เออ
อืม
เพิ่นวาจั่งซี่ก็เลยมั่นใจ
อืม
บ่ต้องตื่นตกไก่เลย
อ่า
หางเดียวขอหลอ
เม็ดเดียว
ฟันเลย
หางเดียวหนึ่งแปดศูนย์
ปาดโทษพี่
ไอ้ยะ
ตัดสองตัวกับหนึ่งแปดแปดศูนย์เท่านั้น
น้องเอ้ย
ตัดน้ำเนยด้วยเจ๊
บ่ต้องตัด
บ่
บ่ต้องตัด
หือ
ให้พี่น้องไปตัดตัวเอง
ให้ตัดเอาเอง
ที่
เออคือตัวนี้เลยบ่ต้องเอาตัวอื่น
เดี๋ยวจะหา
ใครมันไปซื้อ
เดี๋ยวหาว่าบ่เนี่ย
ไอ้ยะ
เออเดี๋ยวหาว่าบ่เนี่ยอีกเดี๋ยวที่ว่าโอ้เขาบอกสามตัวที่ไปตัดหน้าตัดหลังที่ไปตัวนั้นตัวนี้
เออ
มันบ่ออกลายปนันมันออก
อ่า
ตัวเดียวนี่แหละเจ๊
แต่ตัวเดียวละ
เออ
บนซ้
ไอ้ยะ
บนซ้ำ
ำบนซ้ำ
บนซ้ำ
หนึ่งแปดศูนย์
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
เออ
หาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้เลยลอตเตอรี่ออกมา
เออ
อ่า
ที่จริงว่าสิบอกที่มือนี่เด้
ที่
เอ้ยเราจะดึงเกมไว้อ่ะ
เออ โอ้ว่าสิดึงเกมไว้ยังไงก็ว่ามันขึ้นที่สามมันที่ฝันคือกันบ่น่ะนะ
เออ โอ
อื้ ม
เออขั้นเกิดฝันที่กันปุ๊บลอตเตอรี่ออกมามือฮื้อนี่ปุ๊บนี่ฟ้าไปยุ้มไปก้อนรถ
เออ โอ
ไอ้ยะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วค่อยสิมาออกคลิปให้กับ
้
เอฟ ซี ว่าซั่น
โอ
สิ้ไปหาเสือสักวันน่ะวันเถอะ
ซื้อไปหาซื้อสักวัน
ว่าสิบ่บอก
ว่าสิบ่ทันบอกยัน
เออ ว่าสิอักเอาคักๆเลยเตี้ย
เออ
เออว่าซั่นละว่าสิอักเอาของซั่นละ
โอ
อืมอักเอาแข็งๆก่อนเขาสิมาบอก
้
เอฟ ซี ว่าซั่นว่า
เออ
โอ้ พี่น้องว่าสิเอาเต็มเป๋าสักวันเหรอวะ
เออ
เออ
ตัวเดียวก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่า
อ่ะ
ตัวเดียวก่อนนะครับเนาะ
อ่า
หนึ่งแปดศูนย์
ฝาก ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ
เม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่า
หางเดียวขอรอพี่น้อง
บนนะครับบ่เป็นล่าง
ไอ้ยา
เออ
ย่ำบนเลยครับเพราะว่ามาสามตัวมันต้องบน
ปาดโทษ
เออ
มันบ่แม่นล่างน่ะมาสามตัวนี่ต้อง
โอ้
เดี๋ยวสิว่ามันเก่งอีก
บนเลย
เออ
เออตัดสองตัดสองตัวกับ
เปิด
เอฟ ซี อยากว่าเออกันบอกว่ามันบอกมาหมดทั้งสามตัวเอาหนึ่งแปด
อืม
กับศูนย์แปด
ตัดเอา
ตัดเอา
อ
พี่น้องไปตัดเอา
ครับ เอฟ ซีครับผม
ื
แต่ว่าทิ้งงานให้แค่นี้ล่ะ
ม
ให้แค่นี้ครับ
อ่า
เดี๋ยวสิว่าบ่เก่ง
ครับผมเม็ดเดียวครับ
อ่า
เอฟซี
เออ
ครับผมเอาโชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าเศรษฐีนี่จงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมขอ
อ่ะ
อ่า
จบเกี่ยวเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณขอบคุณ
เจริญพร
ครับสาธุครับผม
พ่อไหวครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
อ่า
โชคโชคกันมานะครับเด้
ขอบคุณขอบคุณพ่อไหวครับ
อ